สวัสดีค่ะ สบายดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะคะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel วันนี้หวึ่งก็พาพี่ๆ เพื่อนๆ มารับชมวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์นะคะทุกคน ที่อยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน อำเภอเมืองนะคะ <laughs> อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ประเทศไทยนะคะ วันนี้หวึ่งก็ได้ข้ามมาเนาะ ได้ข้ามมาจากแขวงสะหวันนะเขตนะคะ ได้ข้ามมาจากประเทศลาวนะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาเที่ยววัดภูมโนรมย์นะคะ ก็เลยได้ถ่ายทำวิดีโอคลิปสวยๆ นะคะ มาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ด้วยกันนะคะ ได้รับชมด้วยกันเนาะ ตอนขึ้นมาก็สวยงามนะคะ สวยแต่ทางเข้ามาเลยนะคะ พอลงจากรถนะคะ ลงจากรถที่เขามารับส่งเนาะ ก็มาเจอพระพุทธบาทนะคะ พระพุทธบาทเนาะ องค์ใหญ่มากนะคะทุกคน องค์ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการก่อสร้างนะคะทุกคน ในการก่อสร้าง ความหมายของในการก่อสร้างก็คือข้างบนของพระนะคะ พระใหญ่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่อยู่ภายในเนาะ แต่อยู่ภายในอาคารนะคะทุกคน ยังไม่เสร็จเนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ ด้านนอกแล้วก็ด้านบนของพระดูเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่เวลาเราเข้าไปด้านในเนาะ เวลาเราเข้าไปด้านใน ก็ยังทำการบูรณะเนาะ บูรณะ แล้วก็ทำการก่อสร้างนะคะ คือเห็นเสานี้ไหมคะทุกคน เสาปูนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ทำการก่อสร้างอยู่นะคะ เพราะว่าภายในอาคารเนาะ ภายในอาคารก็จะติดนะคะ ตรงที่เสาเนาะ ตรงที่เสา ช่างก็ได้ทำการติดแก้ว ติดแบบกระเบื้องเป็นเล็กๆ นะคะ คงจะเป็นสี หวึ่งก็ไม่ได้สังเกตนะว่าเป็นสีอะไรนะคะทุกคน แต่เสาใหญ่มากนะคะทุกคน เสาแบบภายในอาคารเนาะ ภายในอาคารจะมีสี่ชั้นนะคะทุกคน ถ้าหวึ่งจำไม่ผิดเนาะ นี่นะคะ แต่ละชั้นนะคะ แต่ละชั้นของอาคารนะคะทุกคน เสาจะไม่ เสาจะไม่เหมือนกันนะคะ เสาที่ค้ำพระใหญ่นะคะ ที่ค้ำพระใหญ่เนาะ จะเป็นชั้นชั้นขึ้นไปนะคะ ในแต่ละชั้นก็จะมีลิฟต์ให้นะคะ มีลิฟต์ให้บริการนะคะ สำหรับใครที่แบบไม่อยากเดินเนาะ ไม่อยากเดินนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนด้านสูงสุดนะคะ มองไปด้านหน้านะคะ มองไปด้านหน้านะคะ อยู่ที่แม่น้ำโขงเนาะ แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำของนั่นเองเนาะ ตรงหน้าแม่น้ำของนั่นคือประเทศลาวเนาะ แขวงสะหวันนะเขตนะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน นี่เป็นชั้นที่ 4 เนาะทุกคน คือชั้นนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสาจะเสร็จแล้วเนาะ เสาก็จะหล่อหรือว่าหล่อด้วยหินอ่อนนะคะทุกคน ตรงนี้คือจะเป็นสีขาวหมดนะคะทุกคน จะเป็นสีขาวหมด แล้วก็มีกระจกเนาะ มีกระจกเป็นแหวนนะคะทุกคน เป็นแหวนเนาะ บ้านหวึ่งสิเอิ้นแหวน แต่ว่าทางประเทศไทยเขาจะเรียกว่ากระจกนะคะทุกคน เข้าไปในตรงนี้นะคะทุกคน จะเย็นมากเนาะ เพราะว่าภูมโนรมย์ก็อยู่สูงมากนะคะ อยู่สูงมาก และทีนี้คือลมก็แบบ ลมเข้ามา ลมก็เย็นนะคะทุกคน แล้วก็มีบันไดให้นะ ถ้าใครไม่อยากขึ้นลิฟต์นะคะ ก็มีบันไดให้นะคะ ตั้งแต่ชั้นแรกเนาะ จนมาถึงชั้นที่ 4 นะคะ ชั้นที่ 4 ก็จะเป็นเหมือน จะเป็นที่เดินนะคะ ที่เดินแบบนี้เนาะ ก็จะกว้างสวยงามนะคะ อากาศร้อนมากนะคะทุกคน คือแบบ โอ้ย ฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะคะ ถ้าใครชอบแบบผิวสีแทนเหมือนกันกับหวึ่งนะคะ หวึ่งชอบสีแทนนะคะ หวึ่งชอบดำนะคะ แบบชอบให้สีผิวดำเนาะ หวึ่งก็โอเคนะคะ แต่พี่ๆ เพื่อนๆ ไม่ชอบความดำนะคะ คือบอกเลยว่า โอ้โห แบบแดดนี่แบบได้ใจมากนะคะ หวึ่งก็ปิดเสียงเนาะ เพราะว่ามีการก่อสร้างเนาะ เสียงการก่อสร้างก็เข้ามานะคะ พระจะใหญ่มากนะคะ เห็นนิ้วมือของพระไหมคะทุกคน มันมีบันไดขึ้นเนาะ มีบันไดให้เราไปจับมือพระได้ด้วยนะคะ หวึ่งก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ เพราะว่าเราก็ไปมาถึงแล้วเนาะ มาถึงแล้วก็หวึ่งก็เลยขึ้นไปแบบกราบไหว้นะคะ ขอพร ขอจับ ขอไหว้ ขอมือท่านนะคะ เอาหัวเราไปแปะกับมือของท่านนะคะ คือแบบ เพราะว่าหวึ่งก็ไม่รู้ว่าปีไหนจะได้มาอีกเนาะ คือมองลงไปนะคะ ก็เห็น พญานาคเนาะ พญานาคนะคะ ที่อยู่ที่เดียวกันนะคะทุกคน อยู่ที่เดียวกันเนาะ และหวึ่งจะทำเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวหวึ่งจะทำเป็นพญานาคให้ดูนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ถ้าทำยาวไปมันก็ พี่ๆ เพื่อนๆ ก็ไม่อยากดูเนาะ เพราะว่ามันยาวเกินไปนะคะ แต่คลิปพญานาคนี่ก็สวยงามมากนะคะ คือบอกได้เลยนะคะ แบบความสวยงามเนาะ ความแบบเสียงโดรนนะคะ เสียงโดรนที่คนเขามาถ่ายทำวารสารหรือว่าด็อกิวเมนทรีเนาะ คือเสียงโดรนมันจะดังมากนะคะทุกคน เพราะว่าเขามาทำเอา บางทีเขาอาจจะมาทำวิดีโอเนาะ แล้วก็แบบหวึ่งก็เลยปิดเสียงนะคะทุกคน ปิดเสียง แล้วก็ใช้แค่เป็นคำพูดเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เสียงการก่อสร้างด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมหวึ่ง BK นะคะ